อ่ะ
อืม
ต่อไปมาเรื่องต่อไปกันเลยกับ
Nobody สอง
Nobody สอง หนังเรื่องใหม่เลย Nobody สอง นี่ผมคิดว่าเรื่องราวเราอาจจะไม่ได้พูดเยอะเหมือน Weapon เพราะอะไรครับ
แม่งไม่มีอะไรมากอะคุณมันเหมือน
มันมันน้อยเลยอ่ะ
มันน้อยมากมันเหมือนจอห์นวิกภาคแรกอะคนที่อ่าลูกขมันพระเอกแม่งเก่งมากพระเอกออกแก้แค้นเพราะโดนขโมยรถและ
อืม
หมาโดนฆ่ามันเหตุผลมันเหี้ยอะไรวะมากมากเลยนะคุณ
อืม
แต่ทำไมคนยังไปดูเพราะแอคชั่นมันแอคชั่นมันสนุกคุณแอคชั่นมันเท่มาก
อ๋อแอคชั่นมันดุเออ
แอคชั่นมันดุจอห์นวิกภาคแรกอะ
อืม
Nobody เหมือนกันเลย
อ่ะ
แต่ผมรู้สึกว่าในด้านเนื้อเรื่องอะถ้าคุณจะมาดูภาคนี้เลยอะก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณดูภาคแรกมาก่อนอะมันจะ
ใช่
get หลายๆส่วนมันจะแบบอินรู้สึกว่าเอ้ยฉากนี้เนี่ยตอนนั้นนี่หว่ามานี่
เออ เออ เอาจริงๆ step การเล่าเรื่องของ Nobody สองผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ ลอกภาคแรกมาเลยอะคือแบบว่ามันจะมีจุดที่แบบจุดเออจุดบิ้วจุดอะไรเงี้ยแล้วจบตอนจบก็คล้ายๆกันเลยนะเออ
มัน ง่ายเลย
เนื้อเออ
มันคือหนังแอคชั่นเนอะ
ใช่ ถ้าจะให้พูดถึงเนื้อเรื่องก็คือ ถ้าคุณดูตัวอย่างมา ดูตัวอย่างของ Nobody ตัวอย่างไหนก็ได้อะแล้วคุณแบบว่าจับว่าอ่าเนื้อเรื่องมันจะประมาณนี้นะ มันประมาณนั้นจริงๆ ไม่มีหักมุมไม่มีอะไรทั้งนั้น มันอย่างนั้นเลย คือคุณคุณโดนตัวอย่าง spoil อะ
เผลอๆเรื่องย่อมันก็โดนแล้วคุณเรื่องย่อก็ spoil เลย
มันก็ยาวก็โดนแล้วเพราะแบบว่ามัน เป็นหนังที่แบบว่าเหมือนจอห์นวิกภาคหลังๆที่แบบว่า ช่างแม่งดีเอาเอาช่างแม่งเนื้อเรื่องดีเออเอามันเป็นพออะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
มันเหมือนจอห์นวิกที่ตอนแรกอะมันเหมือนทำมาแล้วไม่รู้จะเป็นเนื้อเรื่องเอายังไงอะ
อืม
แต่พอมาภาคสองปุ๊บโอเคเนื้อเรื่องมันเริ่มมามันเริ่มมีเรื่องราวองค์กรนักฆ่าองค์กรนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แต่
อ่า
Nobody เนี่ย ภาคสองแล้วก็ก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะเลย
มันก็ยังไม่มีอะไรเราไม่ได้รู้เนื้อเรื่องของตัวละครอะไรเพิ่มเลย
ทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าทำไมตัวเอกมันถึงได้คนยำเกรงกันขนาดนั้น
อืม อืมเหมือนแบบว่าเอาจริงๆนะถ้าเป็นถ้าเปรียบ Nobody เป็นเกมใช่ไหม ภาคแรกคือเกมหลักเอาจริงๆภาคสองมันเอาเหมือนเป็นแนว
อืม
ดี แอล ซี ด้วยซ้ำอะ เราไม่ได้รู้อะไรเพิ่มไม่ได้อะไรแบบเนื้อเรื่องไม่ได้แบบเดินอะไรอะมันก็แค่แบบว่าเปลี่ยนสถานที่แค่นั้นเอง
ไป <laughs> ไปพักผ่อน เพราะงั้นเนื้อเรื่องครับ ส่งง่ายๆเลยก็แค่ เหมือนต่อจากภาคแรกที่ไปก่อเรื่อง ผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้วเพราะแบบฉากแอคชั่นไม่ง <laughs> ฉากแอคชั่นผมจำได้แค่ฉากแอคชั่นอะมันมันชัดเจนมากอะคุณ
อ่า อืม
อะเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันอารมณ์เหมือนแบบต่อจากภาคแรกก็คือหลังจากที่ไปกระทืบมาเฟียรัสเซีย ก็เกิดเรื่องอะไรยิงกันนั้นเสร็จปุ๊บ โอเคเดี๋ยวจะหาเวลาให้ครอบครัวบ้างอะไรบ้าง
อ่า
ทีนี้ ก็ เอ่อ พาครอบครัวไปเที่ยวไปเที่ยวแบบเฮ้ยนี่มันสถานที่ในวัยเด็กเลยนี่หว่า แล้วก็พาพาไปไปเสร็จปุ๊บหนึ่ง เหมือนไปมีเรื่อง ไปมีเรื่องอะไรชกต่อยกันงี้
อืม
แล้วเหมือนเรื่องมันบานปลายหนักขึ้นเรื่อยๆตอนแรกที่เหมือนแบบ
เออ
ต่อยกันในแบบแค่วัยรุ่นเหล่หญิงมีเรื่องกัน
อืม
ต่อยกันในร้านอาเขตเจ้าของร้านมาปุ๊บเอ้ยมึงต่อยเชียอะไรอะนะแล้วเหมือนแบบเหมือนจะไม่ค่อยมีใครครับแบบเข้าข้างฝั่งตัวเอกเลย
อืม
ทีนี้ มาเสร็จปุ๊บ อ่า ก็เริ่มมีเรื่องกันงั้นงี้ก็แบบต่อยกันโรงพักกันเลย
โรงพักเออโรงพักมีเรื่องอะไรกันนี้
ในโรงพัก ตัวนายอำเภอ แม่งก็ดูไม่ชอบแม่งก็ดูไม่ชอบขี้หน้าด้วยมันเลยแบบ
อ่ะ
ไหลยาวเลยอะคุณแม่งเรื่องใหญ่ชิบหายจากที่
อะไรอ่ะ
วัยรุ่น เหล่หญิงกลายเป็น <chuckles> อ่ามาเฟียคุมถิ่นอะ <chuckles>
เออ คือเหมือนในเรื่องมันบานปลายเรื่อยๆอ่ะมันมันเอามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมันแค่บานปลายเลยอ่ะเออคือ
มึงโยงไปขนาดนั้นยังไงอะ บานไปหนักเรื่อยๆเลยคุณ คุณไปแบบหัวโล่งๆคุณก็ยังดูเนื้อเนื้อเรื่องรู้เรื่องนะ
เออ
สำหรับผม
ใช่มันมันง่ายๆเลยอะก็คือแบบว่า
แต่
ชกต่อยกันแล้วคนที่ชกต่อยด้วยดันดันมีเส้น แล้วแม่งก็กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ต้องมาแก้
ก็มาแก้กันแต่นี้
อืม
<chuckles> มันจะมีแบบ plot twist นิดๆหน่อยๆก็คือ เฮ้ยมันเป็นสถานที่ในฝันผมอยากไม่สถานที่ในวัยเด็กผมอยากไปพัก ไอ้ที่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นเส้นทางเดินของเถื่อน ยาอาวุธ <chuckles> สารเคมีผิดกฎหมายแม่งผ่านนั่นหมด
อืม
คุณคิดว่าการที่เราไปโผล่ตรงนั้นอ่ะมันบังเอิญเหรอ <chuckles> มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อืม
พ่อมึงไปทำงาน สมัยพระเอกเป็นเด็กนู่นเลย
ใช่
นั่งอ๋อ
อืมน่าจะประมาณนั้น แล้วกลายเป็นแบบว่าเออก็ต้องมา แก้ปัญหาอันเนื้อเรื่องจริงๆมันก็มีแค่เนี้ยมัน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 หยุดเล่าตรงนี้เลยก็ได้เพราะแบบว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือแบบว่า
โอเค
ไปเหยียบหางคนใหญ่คนโตก็เลยต้องมาแบบว่า
อืม
เคาน์เตอร์อ่ะเออเคาน์เตอร์
ก็เลยต้องต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ไม่ใช่เคลียร์ด้วยสันติวิธีด้วย <chuckles>
อืมต้อง ระดับนี้ไม่สันติวิธีแน่นอน มาโหดเลยยิงกันหูดับตับไหม
เออ
ถ้าจะให้เล่าก็คือแบบว่า คือถ้าเกิดจะเล่าจริงๆอ่ะผมว่าไปโฟกัสที่แอคชั่นเลยดีกว่า สำหรับ Nobody สองอ่ะคือในเรื่องมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะมันมันแค่นั้นเลยจริงๆอ่ะ
เออไปดูไปดูแอคชั่น
ไม่ต้อง spoil ก็ได้ในเรื่องมันมีแค่นั้นเลยอ่ะ
ไปดูแอคชั่นนะครับ
ไปดูแอคชั่นเลย
มันมันหนังแอคชั่นนี่เนาะเออ
คือคุณแค่รู้ในเรื่องมานิดหน่อยอ่ะสำหรับของภาคแรกอ่ะแล้วคุณก็มาดูภาคนี้ได้เลยอะมันโล่งเลยอ่ะ
แล้วดูทรงแล้วจะทำภาคต่อก็ได้ด้วย
อืม
เพราะเหมือนตอนเนี้ย อ่าภาคแรกเหมือนเรายังไม่ค่อยแบบเห็นครอบครัวของตัวเอกมาก เราจะเห็นแค่แบบปู่แล้วก็ เป็นน้องชายเป็นเป็นเพื่อนเขาปะ
น่าจะเป็นน้องน่าจะเป็นน้องไม่ก็พี่อะไรอย่างเงี้ยแหละ
คนคนดำคนนั้นอะ เออโอเคมาเอาว่า เป็นเพื่อนแล้วกัน เป็นเพื่อน ทีนี้ อ่าภาคแรกมันจะเป็นแค่นั้นแล้วหลังจากเนี้ยมันจะมีเหมือนเน้นเรื่องครอบครัวมากขึ้น มันเป็นการเน้นเรื่องครอบครัวที่
อืม
มัน simple มากอะครับ
อ่า
ถ้าผมสรุปง่ายๆก็คือ
พี่น้องรักกันอะไรอย่างงี้
เฮ้ย อ่า มึงเป็นพ่อคนอะ ก็รู้แหละทำงานแต่แบบงานมันอันตรายขนาดเนี้ย ก็แบบ อันนี้บ้างระวังไว้บ้างแล้วก็ หาเวลามาอยู่กับครอบครัวบ้าง
เออ
เพราะช่วงแรกอะช่วงแรกของหนังอะมันจะอารมณ์เหมือนแบบพ่อที่เอาแต่ทำงานไม่มีเวลาให้ครอบครัวมันมันอย่างนั้นเลยคุณ มันแค่นั้น
อืม
แล้วมันก็มาแก้ปมนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวพักผ่อน
กูคือแค่อยากมาพักผ่อน
พักถูกที่ด้วยไหม
<laughs> นั่นก็มีมีแต่เรื่องเลย
พระเอกมันจะแค่นั้นจริงๆอะ มีแต่เรื่องจริง อ่าแต่ผมชอบอย่างหนึ่งที่ว่าเรื่องมันจะจบได้ถ้ามันจะมีคนในอำเภอกับคนที่คุมในอำเภอ
อืม
คนที่คุมในอำเภอคนที่คุมในอำเภอมันเหมือนแบบจบ เพราะเหมือนแบบเหมือนเขาก็มีลูกชายอะหัวอกเดียวกันปล่อยเขาไป
อ่า
แต่ในอำเภอแม่งไม่จบ เรื่องมันบานปลายเพราะแม่งเลย
กลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องมาแก้นู่นนี่นั่นอีก
ต้องมาแก้นู่นนี่นั่นเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วทีนี้ ช่วงท้าย ก็เหมือนกับแบบมีฉากแอคชั่นที่ เมียเนี่ย ยิงปืนแม่นมากแม่นแบบแม่นจนผิดปกติเลย
ขี้โม้เลยอะออกแนวขี้โม้เลย
แม่นจนขี้โมแม่นจนขี้โม้ไม่พออ่าก็โดนจับไป โดนโดนจับแล้วก็โดนปล่อยมาแม่งโดนเฮ้ยเชี่ยมึงมึงจับคนสองคนมาไงแม่งเป็น เฮ้ยฮัชกับเมียของเขาอะ เอาไงมึงปล่อยมาเลย ปล่อยมันอ่าจบ
จบจบเหมือนภาคแรกเลยแค่เพิ่มเมียมาด้วย
เดินมา จบมันภาคอะไร เพิ่มเมียแล้วก็หมาป่าอีกตัวหนึ่ง
อืม
หมาป่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เชื่องเฉือง
สัตว์อันตราย
แค่แค่นั้นครับเนื้อเรื่องจบแค่นั้น ถ้ามีภาคต่อก็ดู
<laughs> อืม
มันจะเล่าอะไรก็ได้จังหวะเนี้ย
เออจะจะเอาไงก็ได้มันก็เล่าเล่าไปเหอะมันเป็นหนังขายแอคชั่นที่แบบว่า
เล่าอดีต หนังอะไรฉันที่
คือถ้าจะให้เทียบแล้วแอคชั่นมันนะดีกว่าภาคแรกเลยนะ เยอะกว่าแรงกว่าเออ
มันมัน มันดี แต่มันมันเป็นหนังแอคชั่นที่เน้นแอคชั่นแต่เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้แบบแย่อะไรขนาดนั้นอ่ะ
คือในเรื่องมันมีเพราะบอกว่ามีให้แบบว่ามันพอแบบว่าพอไปวัดไปวาเออ พอให้มีอะ
มันเป็นเหตุผลที่มันเป็นเหตุผลที่ อาจจะว่าไงดี
มัน simple
ทำไม
อืม
ทำไมพวกมึงมาตีกันอ่ะเออมันมันมีเล่าประมาณนั้นได้
ใช่มีเหตุผลให้ตีกันอ่ะมัน simple มันง่ายๆอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งสำหรับผมนะถ้าเทียบแล้วผมค่อนข้างจะชอบภาคแรกมากกว่า เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันลงตัวกว่าเพราะว่าตอนภาคแรกอะเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครอ่ะมัน nobody จริงๆอ่ะ แล้วค่อยมาเฉลยมาเฉลยอะไรเงี้ยมันบิ้วมาอะไรเงี้ย ผมค่อนข้างแบบว่าคือต่อให้ภาคแรกอ่ะแอคชั่นมันจะน้อยกว่าภาคสองอ่ะแต่ความเป็นเนื้อเรื่องอ่ะกับแอคชั่นอ่ะมันค่อนข้างจะลงตัวมากกว่า
เฉลย หน้าเนื้อเรื่องก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากจริงอ่ะคน
มันก็ไม่มีอะไรมันจะเป็นแอคชั่นมากกว่า แล้วมีฉากแอคชั่นฉากไหนไหมที่คุณคิดว่าเออชอบอ่ะ
มันก็ก็มีแค่นั้นแหละ ถ้าผมบอกผมชอบทุกชอบทุกช่วงนี่คุณจะว่าอะไรวะ
<laughs> ก็ไม่ว่าอะไรอะ
มัน มันเหมือนจอห์นวิกที่แบบมันเป็นหนังแอคชั่นที่มันมีชั้นเชิงอะ
เออ
มันมีการแบบ
มัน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 ทั้งเรื่องอะ
มันสนุกแบบมีชั้นเชิงอะคุณ
อืมแล้วผมชอบแบบฉากแอคชั่นที่แบบตัวละครมันไม่ได้แบบว่า
มัน
เหนือมนุษย์จนเกินไปอะมันยังแบบว่ามีมีโดนสวนบ้างมีโดนอะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งอันเนี้ยก็เหมือนกัน Nobody ก็แบบว่า ตัวเอกมันไม่ได้ไร้เทียมทานแบบเหมือนจอห์นวิกอะเออจริงจอห์นวิกออกแนวไร้เทียมทานเลยนะแต่ไอของเรื่องเนี้ยมันยังมีแบบเออตัวเอกมันแก่หน่อย โดนต่อยสวนโดนอะไรอย่างงี้อยู่อะ
โดน โดนสวนหน้า โดนโดนกระทืบได้
อ่าโดนกระทืบเป็นอะไรเงี้ย
แต่ก็คิดว่าถ้าจอห์นวิกทางทำทำภาคเรื่อยๆจนจอห์นวิกแก่อะ <laughs> ผมว่าคงไม่ต่างจากโนบอดี้เท่าไหร่เลยวะ
เออเออก็คงคงจะประมาณเนี้ยแหละ <laughs> ก็คงจะประมาณนี้
ประมาณ คงประมาณนั้นเลยอะ
อืมอ่าแล้วคิดว่าหนังมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างอะ
ถ้าข้อข้อดีผมไม่รู้จะอธิบายไงก็คือมันมันคือฉากแอคชั่นอะที่แม่งสร้างสรรค์กับสนุกมากๆฉากมัน what the fuck มาก
อืม ใช่มันบันเทิ ง
โดยเฉพาะชฉากหนึ่งที่ เหมือนเพื่อนพระเอกอะคนผิวดำอะ <laughs> รู้แหละว่า ไปเรียนมาจากโอซาก้า แต่กูก็ไม่นึกว่ามึงจะมาอย่างขนาดเนี้ย
<laughs> มาเป็นนินจาแบบเอออันนี้แบบไม่คิดอะคือแบบฉากแอคชั่นแนวคิดอะไรเงี้ยมันมันเจ๋งมากเลยนะคือแบบมันสนุกอะดูแล้วก็
แม่งนินจาเลย
enjoy ไปอะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยด้วยอะ
แบบทำไมต้องเอาคาตานะมาวะแต่ไม่เป็นไรแม่งเท่และสนุกดีเอามาเหอะ
เออมันเท่เออมันสนุก
มันมันอย่างเงี้ย
ฉากนางเอกยิงปืนอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อะแต่แบบมึงก็แบบเออเออเอออะไรเงี้ยไปได้เพราะมันเท่อะ
มันเท่มันสนุกอะ
อืม
สนุกเป็นพออะ
ก็สำหรับผมมันคือหนังแอคชั่นที่แบบ ภาคนี้คือแบบถ้าเกิดคุณชอบภาคแรกนะ ถ้าเกิดคุณชอบภาคแรกชอบความเป็นแอคชั่นของภาคแรกอะ มาดูภาคนี้คือแบบโอ้โหฟินอะเพราะมันแบบจัดหนักจัดเต็มเลย ตั้งแต่ต้นจนจบคือแบบโอ้โหแอคชั่นหูดับตับไหม แต่สำหรับผมแล้วผมยังรู้สึกว่าผมค่อนข้างจะ ยังคงชอบภาคแรกมากกว่าอยู่หน่อยเพราะแบบผมรู้สึกว่ามันลงตัวกว่าหน่อย มันลงตัวกว่า ฉากแบบว่าภาคแรกนี่มีฉากสู้กันบนรถเมล์อันนั้นผมชอบมากเลยนะ อืมมีโดนสวนมีอะไรอย่างเงี้ยเออแบบทำให้ตัวละครมันเป็นคนจริงๆอะแล้วก็ตัวของตัวร้ายของภาคเนี้ยผมรู้สึกว่า บารมีมันยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อ่ะผมคิดว่าแบบ ภาคแรกอ่ะมันมีเวลาปูตัวร้ายเว้ยให้เราได้เห็นนิสัยให้เราได้เห็นอะไรเงี้ยของตัวร้ายอ่ะมันเลยทำให้ตัวร้ายนั้นมันดูแบบ เออดูขลังดูอะไรอ่ะแต่อันนี้ภาคนี้เหมือนแบบเป็นตัวร้ายเพราะให้ เป็นตัวร้ายเพราะแบบหนังมันต้องมีตัวร้ายอ่ะก็เลยต้องมีอะไรเงี้ย
เท่จะได้มีคนกระทืบ
เออพระเอกจะได้มีคนกระทืบอ่ะ มันไม่ดุเท่าภาคแรกอะที่แบบโอ้โหมึงกูได้เห็นแบบนิสัยเห็นสันดานมันอะไรอย่างนี้เลยอะ อันเนี้ยก็เลยเป็นความรู้สึกผมว่า อ่ะผมชอบภาคแรกมากกว่าแต่ภาคสองมันไม่ได้แย่นะถ้าคุณชอบแอคชั่นอะคือแบบโอ้โหมันดีกว่าแอคชั่นดีกว่าภาคแรกจริง ภาคสองอะ ถ้าคุณจะมาดูอะภาคสองเออมาดูแอคชั่นอะฟิน
อืม โอเค
แถมฉากแต่ละฉากนี่ก็สร้างสรรค์สนุก
ช่วงช่วงท้ายๆอ่ะโอ้โหคือ
ช่วงท้ายๆคือแบบโอ้โห
อย่างมันอ่ะ
อืม แต่
อ่าสำหรับผมว่าเอ่อคุณคุณเจพูดเลยก่อนไหมเมื่อกี้
อ่ะแต่แล้วก็แบบว่าฉากที่แบบว่าค่อนข้างจะชอบเลยของภาคสองก็แบบว่ากับระเบิดอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าฉากนั้นอ่ะฉากกับระเบิดอ่ะ
มันเอาไอ้อะไรนะเอากับ มันเป็นสาบอลเขาก็เรียกกันว่าสาบอลเอากับระเบิดวางไว้
อืม สาบอล
แล้วก็แบบล่อให้อ่า ทหารฝั่งตัวร้ายมาเหยียบโอ้โหแต่มันเสี่ยงมากเลยนะ
<laughs> ต้องลงไปเองด้วยแล้วต้องจำเอาอะโอ้โห ฉากที่แบบมึงทำได้ยังไงวะ
ยอมใจจริงอะอันนั้นอะ
ยอมใจอะ แล้วก็ฉากพ่อของพระเอกที่แบบ ปืน minigun อะ <laughs> หมุนอะแบบหมุนแล้วยิงมาจากแบบ บนหอคอยตับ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 อะโอ้โหเท่ชิบหายเลยฉากนั้นโคตรชอบอะ อย่างเท่
minigun ช่วง minigun ช่วงปีพันแปดร้อยสมัยแบบไวเวส
เออ แม่งหมุนนะแล้วยิงอ่ะเอ้ยยังเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะเป็นคนแก่ที่แสดงฉากแอคชั่นได้ได้โคตรเทพอ่ะ
แต่เขาจะแบบแอคชั่นเดินมาเยอะมากเดินเดินไปเดินมาเอาปืนยิงกันเงี้ยแต่แม่งเท่อะด้วยจริตเขาอะ
เท่มากอ่ะเออ ใช่ผมชอบนะ เป็นนักแสดงที่แบบคนแก่ที่เจ๋งมากอ่ะอ๋อนี่คริสโตเฟอร์ลอยเออคริสโตเฟอร์ลอยเล่นเป็นเดวิดพ่อของพระเอกเนี่ยเขาแบบว่าเป็นเป็นนักแสดงที่แบบเล่นฉากแอคชั่นอะไรเงี้ยคือมันตลกด้วยอ่ะมันตลกแล้วมันแบบว่าเท่อะ
โอเค อ่าส่วนของผมก็ ถ้าเทียบกับภาคแรกเนี่ยผมว่าคะแนนอะถ้าให้เป็นคะแนนนะถ้าภาคแรกเก้าภาคเนี้ยสำหรับผมมันจะได้ประมาณแปดจุดห้าเพราะเหมือนได้แอดเอ็นเขาบอกแล้วก็คือตัวร้ายมันปูมาไม่เท่าไหร่อ่ะ
อืม อ่า
มันปูมาไม่ไม่ชัดเจนผมนึกว่าผมเห็นตอนดู trailer ผมนึกว่าแบบ เชื่อพระเอกมันจะสู้กับกรมตำรวจเลยเหรอวะ
อ่า
มันเป็นมันสู้กับนายอำเภอเลยอะแต่พอไปมาปุ๊บอ๋อมันก็ แก๊ง อ่าเรียกค่าของเถื่อนว่าอะไรเพราะมันขายทุกอย่างเลยที่ผิดกฎหมายอะ
อืม
<laughs> ทุกอย่างที่ผิดกฎหมายแม่งป้าแกเอาหมดเลยอะ
อ่า
แล้วอย่างงี้ ผมรู้สึกว่าป้าแกเขาจะมาพร้อมกับบอดี้การ์ดหญิงสองคน ก็นึกว่าจะสู้นานกว่านี้
อืม
ไม่นานขนาดนั้น
ไม่นานเหมือนแบบว่า
ผมก็เลยรู้สึก
มาให้ตบอ่ะ
ไม้ตกผมรู้สึกว่าออร่าตัวร้ายมันไม่ชัดเท่าภาคแรกเพราะภาคแรกอ่ะ
อืม
มันชัดมากเลยว่า ไม่ได้สู้กันนะได้สู้กับตัวเนี้ยแน่นอนแต่แบบมันบิ้วมาตั้งแต่แรกยันท้ายอ่ะ ผมก็เลยหักคะแนนไปสักสักนิดหน่อยเพราะเออ ตัวร้ายมันตายง่ายไปอ่ะ
เออมันตายแบบแล้วมันไม่ขลังด้วยมันตายแบบอ่ะอ่ะอ่ะอย่างเงี้ยเออโอเคอ่ะ
รู้ตัว เออ ไอ้น่าจะเป็นมือขวามั้งที่มันจะมีคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายอะใส่ แบบพกมาชิเต้ที่หลังอะไอ้คนนั้นเนี่ยยังดูตายเท่กว่า
เออ ใช่ มันไม่ได้ตายอลังการเหมือนภาคแรกที่แบบ เอาเอาไอตัวเคมอว่าเคมอติดโล่แล้ววิ่งไประเบิดอ่ะอันนั้นอ่ะคือโอ้โหอย่างเท่อะ
ไม่งยังไม่งยังแบบเห็นเห็นร่างนี่ก็กูมันก็ยังแบบยังแปลกมากเลยนะนึกว่ามันจะแหลกเลยอะไม่ขนาดนั้นนี่หว่า
เออ
แต่แบบโหอีกอีกคนเนี่ยตัวตัวร้ายเหมือนเป็นมือขวาของวาเลนติน่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยชื่อชื่อประมาณเนี่ย
อืม
โอ้โหอย่าเอามาชิเต้ไปสู้กับคาตานะนะครับ
ช่า
<laughs> ไม่แม่งนินจามันเหมือนเป็นมุกในเน็ตนะคนที่เขาให้ <chuckles> ตัว N กับตัว I มาแล้วอะแล้วให้คุณเดาเอา
<laughs>
ว่าจะเป็นอะไรให้คุณเดาต่อว่ามันคืออะไรอะ
อืม
อาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดก็ได้ถ้าแต่ผมพูดออกมาไม่ได้เฉยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบินแต่มันคือนินจาครับมันมันคือนินจา
เออ นินินจาลาว
เออเออเออ ถึงถึงเขาจะเป็นคนดำก็เถอะแต่นินจานินจา
อืม
เออไม่ใช่ไม่ใช่นั้นเราไม่มีพาสด้วยเดี๋ยวบิน
เดี๋ยวบินแต่ผมว่าน่าจะใช่เขาน่าจะล้อแบบนั้น
<chuckles> ไม่เอา เออแน่นอนแต่พี่แกก็เท่จริงนะ
เออพี่แกเท่นะเออเอาจริง
เดี๋ยว ไปเรียนจากโอซาก้ามาได้ใช้เลย <chuckles>
ๆมันตลกอ่ะแต่มันก็เท่อะเออ
มันไม่มีอะไรมากเลยคุณแบบมันคือหนังแอคชั่นที่จะเรียกถอดสมองดูก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันต้องแบบซึมซับเรื่องราวสักนิดนึงเพราะแบบมันก็เล่นในเรื่องของครอบครัวอะไรประมาณนี้
อืม คือแค่แค่รู้พอสังเขปอะอะไรอย่างเงี้ยก็พออะ
อ่าดูบอลสังเขปแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปไปเอามันเลยจบ
อืมดูดูเอามันเลยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ซับซ้อนเลยอะมันง่ายๆตรงๆไปเลย
แค่นั้นแหละครับที่
อืม
ข้อดีข้อเสียข้อเสียผมเสียอย่างเดียวเสียดายเนี่ยก็คือตัวร้ายมันไม่ออร่าเท่าไหร่แล้วก็ตายง่ายไปด้วย
น้ำหนักของเรื่องราวมันดูน้อยกว่าภาคแรกผมคิดว่ามันแบบเนื้อเรื่องมันเบาไปนิดนึงก็ประมาณนี้